มาออกแล้ว ขณะนี้ คงชาตรีเป็นตัวนำ เจ้าขวัญตัวที่สองแก่นเพชรตัวที่สามหิรันงามตัวที่สี่อเมริกาโน่ตัวที่ห้า ที่โค้งปลายเก้าคงชาตรีเป็นตัวนำเจ้าขวัญตัวที่สองหิรันงามตัวที่สาม อเมริกาโน่ตัวที่สี่ที่ป้ายแปดคงชาตรีเป็นตัวนำเจ้าขวัญตัวที่สองหิรันงามตัวที่สามอเมริกาโน่ตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดคงชาตรีเป็นตัวนำหิรันงามตัวที่สองเจ้าขวัญตัวที่สามอเมริกาโน่ตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายออกทางตรง เจ้าขวัญ คงชาตรีเป็นตัวนำเจ้าขวัญตัวที่สองอเมริกาโน่ตัวที่สามขณะนี้คงชาตรีเป็นตัวนำเจ้าขวัญเริ่มในเข้ามาทางในขณะนี้คงชาตรีเป็นตัวนำ ขณะนี้ฮิรันงามเป็นตัวนำเจ้าขวัญตัวที่สองอเมริกาโน่ตัวที่สาม